ถึงแม้ฉันน่ะจะพ่ายแพ้กี่ครั้ง ล้มเหลวกี่ครั้ง แต่ว่านะ ฉันน่ะจะพยายามกี่ครั้ง แม้จะล้มคุกคานมากเท่าไหร่ มากเพียงเท่าไหร่ ถึงแม้เป็นแบบนั้น ฉันน่ะจะลุกขึ้นมาเสมอ เพราะฉันน่ะคือผู้พ่ายแพ้ที่ดาวยังส่องแสงประกายอยู่ยังไงล่ะ
คือใคร ฮารุอุราระ คือม้าแข่งที่ญี่ปุ่นที่เกษียณแล้ว ม้าตัวนี้ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศในปี สองพันสาม ไม่ใช่เพราะความสำเร็จของมันแต่อย่างใด แต่เป็นเป็นเพราะความพ่ายแพ้ติดต่อกันมาอย่างยาวนาน ฮารุอุราระ เป็นม้าตัวเมียสีน้ำตาลเข้มเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่โนบุตะบุคุโจ จังหวัดฮอกไกโด ณ ประเทศญี่ปุ่น พ่อของเธอคือนิโปเท เทอิโอ ม้าแข่งระดับแนวหน้าที่เคยชนะการแข่งขันหลายรายการ เช่น เทนโนโซ และยาสุดะคิเนน เนื่องจากทางฟาร์มไม่สามารถหาซื้อได้สำหรับลูกม้าตัวนี้ จึงตัดสินใจฝึกฝนฮารุอุราระให้เป็นม้าแข่งภายใต้การดูแลและความเป็นเจ้าของฟาร์มเอง เพิ่งรู้ว่าม้าตัวนี้เป็นตัวเมียและสามารถแข่งกับตัวผู้ได้ ปรากฏว่าตลอดการแข่งขันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันสาม สี่ปีครึ่ง สนามที่แข่งม้าโคจิเมืองโคจิจังหวัดโคจิ เธอนั้นได้พ่ายแพ้ติดต่อกันเป็นครั้งที่ แปดสิบ แม้จะได้คนขี่ระดับเทพก็ตาม แต่ก็แพ้อยู่ดีนะครับ เรื่องราวนี้ถูกนำไปตีแผ่โดยสื่อญี่ปุ่นระดับประเทศทำให้ฮารุอุราระกลายเป็นชื่อที่คุ้นเคย เธอได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในญี่ปุ่น และถูกขนานนามว่าดาราผู้พ่ายแพ้ที่ยังส่องแสงประกายอยู่ทุกแห่งหน เพราะเธอยังคงวิ่งอย่างเต็มที่ในทุกสนามแข่งแม้จะไม่เคยชนะก็ตาม ความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ฮารุอุราระ และข่าวของเธอก็แพร่กระจายไปยังสื่อระดับนานาชาติรวมถึงในสหรัฐอเมริกา แคนาดา เยอรมัน และประเทศอื่นๆอีกด้วย ความน่าสนใจของเธอคือแข่งขัน ยี่สิบ รายการต่อปีและ หนึ่งร้อยสิบสาม รายการในช่วงชีวิตของเขา โดยไม่มีอาการบาดเจ็บร้ายใดแต่ทั้งสิ้น แสดงว่าเป็นม้าที่อดทนอย่างยอดเยี่ยม เหตุผลเบื้องหลังของการแข่งจำนวนมากของฮารุอุราระนั้นมีเคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่าเมื่อม้าลงแข่งในแต่ละครั้งจะได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงทันทีแม้ว่าจะไม่ชนะก็ตามนะครับซึ่งแม้ว่าเงินจำนวนนี้จะลดลงตามกาลเวลาก็ตามแต่ด้วยระบบแบบนี้นี่เองทำให้ฮารุอุราระสามารถหารายได้อย่างมั่นคงแม้จะไม่เคยชนะเลยก็ตามและนี่คือสาเหตุที่เธอไม่ถูกส่งตัวไปยังโรงฆ่าสัตว์เออโหดร้ายดีเนาะแม้ว่าผู้คนจะพูดถึงเรื่องแพ้ ของเธออย่างเดียวแต่ความจริงฮารุอุราระเคยเข้าเส้นชัยในระดับติดอันดับที่ หนึ่งถึงห้า หรืออันดับที่ หนึ่งถึงห้า มาแล้วหลายครั้งและเคยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองอย่างน่าเสียดายอีกด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อกระแสความพ่ายแพ้ต่อเนื่องของฮารุอุราระกลายเป็นข่าวดังสื่อมวลชนก็หลั่งไหลกันเข้ามา แม้ว่าม้าที่ไม่เคยชนะเลยจะไม่ใช่เรื่องแปลกในวงการแข่งแต่ด้วยการประโคมข่าวเกินจริงทำให้เกิดกระแส ฮารุอุราระขึ้นมาสำหรับคนในวงการแข่งแล้วการที่สังคมยกย่องม้าที่ไม่เคยชนะก็ถือกลายเป็นดูหมิ่นเหมือนกันการแข่งขันที่อย่างรุนแรงและในการความเป็นจริงแล้วคนในวงการส่วนใหญ่รู้สึกเย็นชาและห่างเหินกับกระแสแบบนี้อยู่พอสมควร แน่นอน นั่นแหละ <laughs> ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งม้าพยายามอย่างยิ่งที่จะปกป้องกันไม่ให้ม้าของตัวเองต้องเจอสตาร์ที่โหดร้ายเช่นนี้และทำงานอย่างหนักทุกวันเพื่อให้ม้าของตัวเองเข้าใกล้ชนะให้ได้มากที่สุด และกระแสความนิยมของม้าฮารุอุราระนั้นเปรียบเสมือนการล้อเลียนความพยายามของผู้ที่เกี่ยวข้องแต่ในอีกมุมมองหนึ่งฮารุอุราระก็เป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้แพ้ทางสังคมไม่น้อยและก็ได้มีข่าวว่าหญิงสาวคนหนึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งและใกล้จะสิ้นหวังแต่ก็ได้รับกำลังใจจากฮารุอุราระเช่นกันและก็พบกับความหวังในชีวิตหรือผู้ที่คิดจะตายเมื่อได้รับชมการแข่งขันของฮารุอุราระก็ตัดสินใจไม่ตาย ช่วยสนามแข่ง ม้าโคจิรอดพ้นจากภัยคุกคามของการปิดตัวลงได้ในปัจจุบันม้าได้เกษียณเรียบร้อยแล้วและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในฟาร์มมาท่าในออนจูกุจังหวัดชิบะในปี สองพันสิบสาม แต่ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนอยู่นะ ในปัจจุบันหมาได้เกษียณแล้วและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในฟาร์มมาท่าในออนจูกุจังหวัดชิบะในปี สองพันสิบสาม แต่ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนในช่วงแห่งนี้เองน้องม้าคนนี้ได้รับการพูดถึงอีกครั้งในฉบับคนหรือก็คือฮารุอุราระปรากฏตัวเป็นตัวละครในอนิเมะและเกมอุเมะ โดยไม่นานนี้กระแสไวรัลได้เกิดอีกครั้งหลังมีการโพสต์ของเธอในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งภาพนั้นได้ถูกแชร์เป็นอย่างในโลกโซเชียลในเกมอุเมะตัวละครฮารุอุราระแม้จะมีต้นแบบจากม้าที่ไม่แข่ง เออไงเดียแข่งที่ไม่เคยชนะ แต่ว่ามีชนะอยู่ในตอนเกษียณอายุนะ แต่ในเกมเธอกลับกลายเป็นตัวละครที่รับ ได้รับความนิยมสูงสุด ด้วยเอกลักษณ์ที่น่ารักสู้ไม่ถอยและมีเรื่องสุดซึ้งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นเป็นจำนวนมาก นิสัย character เธอไม่โดดเด่น ผมสีชมพู แต่ด้วยนิสัยร่าเริง สดใสมองโลกในแง่ดีเสมอ ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะล้มเหลวกี่ครั้งก็จะทำให้ได้ ดาวแห่งผู้แพ้ที่ทำให้หลายคนเอาใจช่วยด้วยนิสัยแบบนี้นี่เองทำให้เธอนั้นมีเพื่อนมากมาย และยังเป็นไอดอลของผู้คนในย่านการค้าที่เธอไปช่วยเหลือ ผู้อื่นอยู่บ่อยๆ เอกเอกลักษณ์เด่นขนาดนี้ หนึ่งในอย่างของเธอนั้นก็คือ ถึงแม้จะแพ้ เธอก็ยังยิ้มต่อไปได้ และดึงดูดผู้ชมได้เหมือนกับว่าเธออยู่ที่นั่น แม้จะเป็นอันดับหนึ่ง แม้ว่าเธอจะไม่ชนะ แม้ก็เธอว่าจะไม่ถอยก็ตาม แล้ววิ่งต่อไปอย่างเต็มที่ด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเธอ ถ้าใครไม่เคยเล่นเกมนี้แต่คาดเดาว่าเธอไม่ได้เก่งด้าน status พื้นฐาน เออ ถ้าเธอแบบว่าค่อนข้างในเกมค่อนข้างต่ำนะ กว่าตัวละครอื่น เธอไม่ใช่ตัวระดับแบบ meta แต่ก็สามารถพัฒนาให้แข็งแกร่งได้หากฝึกอย่างเหมาะสมนะ และทีนี้ผู้เล่นจำนวนมาก เออ เห็นแบบนี้ เอ้ย ถึงจะไม่เก่งแต่ก็ลองปั้นดูแปลว่า เอ้ย ได้ผลว่ะ ผู้เล่นจำนวนมากเลยหลงรักเธออย่างครับ ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะแรงบันดาลใจความพยายาม และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เธอนั้นมีนามว่าฮารุอุราระนั่นเองครับ